Y มากเลยอาจารย์ที่มาฟังอาจารย์แล้วแบบ ชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องไปหา prospect ที่เป็น Gen Y มาให้ได้เยอะๆ เจอกันสองเดือนผ่านไป ไม่ได้ถามตรงๆนะ ช่วงนี้กลับไปดูหนังตามโรงหนังบ้างหรือยัง อ๋อไม่ได้ไม่ได้ดูครูไม่มีเวลาหรอกทำแต่งาน ไม่แน่ใจว่าเรื่องสุดท้ายที่ดูคือวันลีหรือเปล่า ไม่เอาตัวเองกลับไปเจอ Gen Y ไปในแหล่งที่มี Gen Y กลับไปใช้ชีวิตแบบ Gen Y เพื่อเข้าใจ Gen Y คุณจะเจอ Gen Y ไหม
ไม่เจอ
คุณก็ยังอยู่ที่เดิมๆอ่ะ ท้ายสุดคุณก็จะไปเจอแหล่งใหม่ ไม่ได้คิดตาม ไม่ได้เอาตัวเองตามไปนะครับ เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถค้นพบและเพลิดเพลินไปกับเนยแข็งแหล่งใหม่ได้แล้ว นั่นคือคุณเปลี่ยนทิศทางได้แล้วนะครับ ก็เป็นสัจจะเลยความจริง การสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เริ่มเกิดขึ้นจะช่วยให้คุณปรับตัวกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ติดตามที่ติดตามมาได้หนักแน่นขึ้นดีขึ้นนะครับ ถ้าเราเห็นซะก่อนว่ามันเริ่มมีละ เรา plan ตัวเองได้ก่อน ปัญหาคือเรามักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดหวัง เคยได้ยินคำนี้ไหม มันเปลี่ยนแบบไม่ได้คาดหวังอะ อยู่ดีๆวันหนึ่งโอ้โห เสียเรื่องนี้ไป อยู่ดีๆวันหนึ่งบริษัทปิด อันนี้หมายถึงกรณีทำงานทั่วไปบริษัทเราไม่ปิดนะฮะ ตกใจ นะฮะ บริษัทปิดต้องหางานใหม่ฉัน ทั้งๆที่เป็นไง แต่ละวันนี้นะ มีเจ้าหนี้มายึดของในบริษัทอยู่ตลอด ทีนี้ก็ต้องทำงานสบายใจไม่เป็นไร ฉันยังอยู่ได้ แต่มันเห็นลางบอกเหตุอยู่เรื่อยๆแล้วถูกไหม เพื่อนครูทำงานโรงแรมแห่งหนึ่ง ก็ทำไปเรื่อยๆของมันไม่ได้ดูอะไรเลย วันนี้เขามายกเปียโน เปียโนที่อยู่หน้าล็อบบี้ วันนี้อยู่ดีๆตำรวจมา แล้วเจ้านายแอบออกไปบันไดหนีไฟ เจ้านายนี่คือไม่ใช่เจ้าของนะ แค่กลัวโดนทวง ก็ยังทำงานเรื่อยๆไม่หางานใหม่ จนกระทั่งอยู่ดีๆวันนึงโรงงานปิด อันนี้ก็ยัง เฮ้ย เดี๋ยวคงเปิดมั้ง คงเปิด <laughs> สักวันหนึ่งคงเปิด เปิดแล้วเปลี่ยนเจ้าของด้วย นะฮะ ไม่รู้จักสังเกตการเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะ